สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปตอนนี้เป็น EP 377 ครับ จะมาบอกขั้นตอนการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ซื้อกล่องมาใหม่แล้วก็ไม่สามารถรับชมได้นะครับ ตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นของ PSI นะครับ S2X นะครับ จะเป็นกล่องตัวนี้นะครับ จะมาแนะนำขั้นตอนการตรวจเช็ค ในกรณีที่ซื้อมาใหม่แล้วมาเสียบไม่สามารถรับชมได้นะครับ ก่อนอื่นก็มาดูที่หน้าจอกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์กล่องนี้ขึ้นมานะครับผม หน้าจอจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นกล่องที่มาจากโรงงานนะครับ ก็จะได้โลโก้เป็นหน้า pop-up แบบนี้ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ต่อกับ สายที่มาจากจานนะครับ เปิดขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีสัญญาณหรือไม่มี ก็ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบช่องรายการทั้งหมดนะครับ ก็จะมีประมาณ 18 รายการนะครับ ก็ช่องยังไม่ครบนะครับ เพราะว่า เป็นกล่องที่ยังไม่ได้ รับการ OTA เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ช่องหมายเลข 1 จะเป็นการตรวจสอบ จานระบบ C-band นะครับ ถ้าหาก ต้องการนำกล่องนี้ไปต่อกับจาน C-band เพื่อทำการปรับหน้าจานนะครับ ก็ให้ใช้หมายเลข1นะครับ อันนี้ในกรณีที่ จานยังไม่ได้ติดตั้ง หรือว่าจานมีปัญหาก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็หมายเลข2ครับ ก็จะเป็น ช่องรายการที่จะทำการตรวจสอบในระบบ Ku-band นะครับ ตรวจสอบสัญญาณนะครับ เดี๋ยวจะลองต่อสายเข้ามาให้ดูนะครับ สมมติว่าเราจะตรวจสอบ ระบบ C-band ก่อนกันแล้วกันนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดปุ่ม info นะครับ ให้กดปุ่มคำว่า info ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ปุ่ม info ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นความถี่ ในระบบ C-band นะครับ ไทยคม 64 นะครับ TP 4120 อันนี้เป็นความถี่ของ PSI นะครับ ที่ใช้ในการ OTA ในระบบ C-band ครับ หลังจากนั้นผมจะลองต่อสายจานระบบ C-band เข้ามานะครับ จานปกตินะครับ นี่เห็นไหมครับ สัญญาณเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือจานปกตินะครับ จานดาวเทียม C-band จานตะแกรงปกติครับ ความถี่ช่องนี้ก็จะได้ 68 ครับตอนนี้ ถ้าจานเราโอเคนะครับ มีคุณภาพสัญญาณที่จะสามารถ OTA ได้เราก็ ถอดปลั๊กแล้วก็เสียบใหม่ แล้วก็จะได้ช่องมาครบเลยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบหรือว่าจะทำการปรับจานก็ได้นะครับ ต่อไปผมจะทดลองกับจานระบบ KU band นะครับ จานที่ปกตินะครับ ก็มาที่หมายเลข 2 นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กด info นะครับ กด info อันนี้ เดี๋ยวผมจะต่อจานระบบ KU band นะครับ จานทึบเล็กเข้ามา ดูนะครับว่าสัญญาณจะขึ้นหรือเปล่า นี่ครับ ช่องนี้จะมีภาพขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความถี่ OTA ของ PSI นะครับ อันนี้จะขึ้นมาเป็นภาพช่องดูนี่ทีวีนะครับ ช่องนี้จะเป็นของ PSI นะครับ ช่องดูนี่ทีวีมาใหม่นะครับ หมายเลข ปกติจะเป็นหมายเลขที่ 91 นะครับผม ก็สามารถรับชมได้ปกติครับ เราต้องถอดปลั๊กเสียบใหม่นะครับ ก็จะมีคอนเทนต์เป็นภาพยนตร์นะครับ อันนี้เป็นช่องใหม่ของพี่ใดนะครับ ก็ลองติดตามรับชมดูครับ ก็กด info เหมือนกันครับ กด info เข้าไปครับ ก็จะได้ความแรงประมาณ 70 ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในระบบ KU band ครับ หลังจากนั้นเราก็ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กออกแล้วก็เสียบใหม่นะครับ ก็จะสามารถ OTA แล้วก็รับชมได้ครบทุกช่องนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปใหม่ครับปุ๊บ กล่องจะบูตขึ้นมาหน้า pop-up นี้นะครับ พออัปเกรดเสร็จ หน้า pop-up ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นหน้า pop-up ปกตินะครับ เนี่ย ถ้าหากจานรับปกตินะครับ กล่องก็จะเช็คเจอ ความถี่ที่ทำการ OTA ก็จะสามารถโหลดข้อมูลเข้ามาที่กล่องได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ให้กล่องทำการอัปเกรดให้ครบ 100% นะครับ ถ้ามันช้าหรือว่ายังไงก็อย่าเพิ่งไปถอดปลั๊กมานะครับ แต่ถ้าค้างนานๆประมาณครึ่งชั่วโมงนี้สามารถถอดปลั๊กได้นะครับ ก็คือจานเรามีปัญหาไม่สามารถที่จะ อัปเกรดได้นะครับ อันนั้นต้องติดต่อช่างนะครับ ติดต่อช่างเพื่อมาปรับจานครับ หลังจากที่ทำการอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องก็จะขึ้นหน้า pop-up ตัวใหม่นะครับ ก็รอให้โหลดให้ครบ 100% ก่อนนะครับ กล่องจะทำการโหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้หน้า pop-up ตัวนี้มานะครับ เป็น Go Green แล้วนะครับ รับโปรรักโลกนะครับ อันนี้เป็น pop-up ล่าสุดนะครับของเดือน มกราคม 2566 ครับ ก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ นี่ครับ ช่องที่ขึ้นมาก็จะได้ครบหมดแล้วนะครับ ก็จะได้ครบทุกช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่อง 3 ก็สามารถรับชมได้ครบแล้วนะครับ ในกรณีที่ ติดจานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า เอามาต่อและไม่สามารถรับชมได้ครบนะครับ ก็ลองตรวจสอบที่ช่องหมายเลข 89 ดูนะครับ ถ้าหากช่องหายบางช่องนะครับ ช่องนี้ก็กด info เข้าไปดูนะครับ ช่องนี้ควรจะมีคุณภาพ ประมาณ 60-70% นะครับ ถึงจะสามารถถอดปลั๊กเสียบใหม่ แล้วก็กล่องนี้จะ OTA ได้นะครับ ก็เป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็เคยแนะนำไว้หลายคลิปแล้วนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ใช้จานดาวเทียม แล้วก็ กล่อง PSI รุ่น S2X นะครับ หากมีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้ครับ ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตามช่องให้นะครับ กดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องของเราก็มีปุ่มสมัครสมาชิกพิเศษแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ